ตอนที่1ภายใต้กระสอบเก่า เย็นวันนั้นพระอาทิตย์ยังไม่ลับขอบฟ้าในเขตชานเมืองกรุงเทพมหานครถนนในย่านตลาดณจตุจักรดูคับคั่งผู้ค้าหาบเร่ส่งเสียงเรียกเสนอขายสินค้ากลิ่นของทอดปะปนกับควันรถและท่ามกลางความวุ่นวายนั้นมีหญิงสาวคนหนึ่งในชุดเก่าๆก้มหน้าเข็นรถเข็นขนาดเล็กที่บรรทุกกระสอบพลาสติกกองสูงเธอชื่อรณีอายุ 27 ปีภายนอกเธอเหมือนคนเก็บของเก่าทั่วไปเสื้อผ้าสกปรกผมมัดลวกๆใบหน้าเปื้อนฝุ่นแต่ภายใต้รูปลักษณ์ทั้งหมดนั้นซ่อนบางสิ่งที่ร้ายแรงกว่ามาก รณีเป็นเจ้าหน้าที่สายลับจากหน่วยปฏิบัติการพิเศษกองทัพบกไทย ทบ.ซึ่งกำลังปฏิบัติภารกิจสืบสวนคดีการรีดไถและตั้งด่านตรวจผิดกฎหมายโดยกลุ่มเจ้าหน้าที่นอกรีดเธอปลอมตัวมาแล้ว2 สัปดาห์ย้ายที่อยู่ไปเรื่อยๆเป้าหมายของเธอคือกลุ่มตำรวจนอกแถวที่ต้องสงสัยว่ารีดไถเงินจากคนขับรถบรรทุกและพ่อค้าแม่ค้าในพื้นที่รอยต่อระหว่างกรุงเทพและปทุมธานี วิธีการของพวกเขาเรียบง่ายตั้งด่านตรวจกระทันหันเก็บเงินค่าคุ้มครองและข่มขู่ใครก็ตามที่ปฏิเสธรณีได้รวบรวมหลักฐานเพียงพอแล้วทั้งเทปบันทึกเสียงและรายงานจากชาวบ้านแต่คืนนี้เธอวางแผนที่จะบันทึกภาพการปฏิบัติการตั้งด่านที่มักเกิดขึ้นบริเวณสี่แยกปากเกร็ดเธอรู้ว่ามันเสี่ยงอันตรายมากแต่ก็รู้ว่าไม่สามารถรอช้าได้อีกแล้ว เย็นวันนั้นตำรวจในเครื่องแบบหลายนายยืนอยู่ใต้เต็นท์สีน้ำเงินริมถนนพร้อมป้ายที่เขียนว่าด่านตรวจร่วมแต่ที่น่าแปลกคือไม่มีป้ายประกาศอย่างเป็นทางการจากกรมการขนส่งทางบกหรือสถานีตำรวจภูธรในพื้นที่มีเพียงกลุ่มคนในเครื่องแบบที่กำลังโบกรถตามอำเภอใจรณีหยุดอยู่ไม่ไกลจากจุดนั้นแสร้งทำเป็นเก็บขวดเปล่า ขณะที่ยองอยู่ริมถนนมือของเธอหยิบขวดพลาสติกแต่สายตาของเธอลอบมองไปยังเจ้าหน้าที่นอกรีดเหล่านั้นภายในกระสอบของเธอมีกล้องขนาดเล็กเท่ากระดุมเสื้อซ่อนอยู่เชื่อมต่อกับอุปกรณ์ในกระเป๋าเสื้อจากระยะไกลเธอเห็นคนขับรถกระบะถูกตำรวจสองนายในเสื้อแจ็คเก็ตสีดำบังคับให้ลงมาหนึ่งในนั้นตบคนขับหลังจากที่เขาปฏิเสธที่จะจ่ายค่าน้ำชารณีกัดฟันเธอรู้ว่านี่เกินกว่าเหตุแล้ว แต่ก่อนที่เธอจะถ่ายภาพได้มากขึ้นหนึ่งในเจ้าหน้าที่นอกรีดก็สังเกตเห็นความเคลื่อนไหวของเธอเฮ้ย ป้าทำอะไรอยู่ตรงนั้นเสียงดุดันดังขึ้นตำรวจร่างใหญ่เดินตรงเข้ามาหาเธออย่างรวดเร็วรณีแสร้งทำเป็นไม่ได้ยินก้มลงเขี่ยกองขยะบนทางเท้าฉันแค่มาเก็บขวดค่ะคุณตำรวจเธอตอบเบาๆพยายามควบคุมน้ำเสียงให้เหมือนคนเก็บของเก่าจริงๆแต่เมื่อกี้ฉันเห็นแกมองมาทางนี้ตลอดมองหาอะไรอยู่หาตำรวจนายนั้นตวาดพร้อมกระชากกระสอบในมือรณีรีบดึงกลับภายในกระสอบนอกจากขยะพลาสติกแล้วยังมีเครื่องบันทึกเสียงขนาดเล็กและเอกสารจดบันทึกภารกิจหากเนื้อหาในกระสอบถูกตรวจพบภารกิจของเธออาจล้มเหลวโดยสิ้นเชิงคุณตำรวจคะ อย่าเอาไปเลยฉันแค่เก็บขวดไปขายค่ะเธอวิงวอน แต่ตำรวจนายนั้นกลับยิ้มเยาะ คิดว่าฉันโง่เหรอ หน้าตาแกไม่เหมือนคนเก็บของเก่าเลยแกปลอมตัวมาใช่ไหม ชาวบ้านบางส่วนที่เดินผ่านไปมาเริ่มให้ความสนใจแต่ไม่มีใครกล้าเข้ามาใกล้ ตำรวจนายนั้นปัดมือของรณีอย่างแรงจนเธอล้มลงกับพื้นยางมะตอยรณีก้มหน้าอดกลั้นความโกรธที่เริ่มปะทุในใจเธอจำคำสั่งของผู้บังคับบัญชาได้ห้ามลงมือจนกว่าจะได้หลักฐานสุดท้ายห้ามให้การปลอมตัวแตกเด็ดขาดแต่ครั้งนี้สถานการณ์ตึงเครียดขึ้นเรื่อยๆตำรวจนายนั้นเตะกระสอบของรณีจนสิ่งของกระจัดกระจายเกลื่อนถนนขวดพลาสติกและกระดาษปลิวว่อนรณีรีบใช้ร่างกายบังเครื่องบันทึกเสียงไว้ เฮ้ย ตอบมาแกเป็นใครมาจากไหน บัตรประชาชนมีไหมฉันไม่มีค่ะคุณตำรวจรณีตอบเบาๆโธ่ ท่าทางเหมือนคนในเมืองคงเป็นสายข่าวของนักข่าวใช่ไหม โดยไม่ทันเตือนตำรวจนายนั้นตบเข้าที่ใบหน้าของเธออย่างแรง เสียงตบดังชัดเจนท่ามกลางความจอแจในยามเย็นกลุ่มวินมอเตอร์ไซค์รับจ้างที่อยู่อีกฝั่งของถนนลุกขึ้นยืนโดยสัญชาตญาณ แต่ทำได้เพียงมองหน้ากันไม่กล้าเข้ามาใกล้พอได้แล้วคุณ อย่าทำเกินกว่าเหตุชายชราคนหนึ่งตะโกนมาจากที่ไกลๆแต่ตำรวจนายนั้นกลับตวาดกลับไป เรื่องของฉันอย่ามายุ่งรณียังคงเงียบแก้มของเธอแดงก่ำแต่ดวงตาของเธอยังคงสงบในความคิดของเธอ เธอรู้ว่าทั้งหมดนี้ต้องถูกบันทึกไว้เธอใช้นิ้วกดปุ่มเล็กๆที่อยู่ใต้หนังยางรัดข้อมือกล้องเริ่มบันทึกวิดีโอตำรวจร่างใหญ่นั้นดึงแขนเธอบังคับให้เธอลุกขึ้นยืนตามฉันไปที่ป้อม ฉันจะตรวจค้นแกเขาพูดด้วยน้ำเสียงหยาบคายรณีชำเลืองมองรถลาดตระเวนที่จอดอยู่ใต้เต็นท์นั่นคือจุดที่เธอได้รับข้อมูลว่าเจ้าหน้าที่นอกรีตเก็บเงินที่รีดไถมา เธอตระหนักว่าโอกาสที่จะเปิดเผยหลักฐานชิ้นใหญ่อาจจะอยู่ในนั้นได้ค่ะคุณตำรวจฉันจะไปเธอตอบเสียงแผ่วพลางก้มหน้าลง ป้อมด่านตรวจนั้นดูเหมือนเป็นป้อมทางการจากภายนอกแต่ภายในมีเพียงชายในเครื่องแบบ4นายและชายในชุดพลเรือน2คนที่กำลังนับเงินอยู่บนโต๊ะพลาสติกธนบัตรใบละ 1,000 บาทกองกระจัดกระจายนอกจากนี้ยังมีสมุดบันทึกเล่มหนึ่งที่มีรายชื่อหมายเลขทะเบียนรถและยอดเงินที่เรียกเก็บรณียืนอยู่ต่อหน้าพวกเขาก้มหน้าลงแซงทำเป็นกลัวแต่ในใจเธอกำลังบันทึกรายละเอียดทุกอย่างเธอรู้ว่ากล้องที่ข้อมือกำลังบันทึกทุกสิ่งแกเป็นใครกันแน่หนึ่งในเจ้าหน้าที่นอกรีตอีกคนถามซึ่งดูเหมือนจะมีอำนาจมากกว่าอาจจะเป็นหัวหน้าเล็กๆของกลุ่มฉันแค่คนเก็บของเก่าค่ะคุณตำรวจฉันไม่รู้อะไรเลยรณีตอบอย่างนุ่มนวลโกหกตำรวจร่างใหญ่คนเดิมตวาดแกรู้ไหมว่ามีพวกชอบถ่ายคลิปเราเยอะแค่ไหน ถ้าแกเป็นหนึ่งในนั้นแกติดคุกแน่ตรวจค้นได้เลยค่ะ เธอกล่าวอย่างราบเรียบตำรวจนายนั้นล้วงกระเป๋าสะพายของเธอและหยิบสิ่งของออกมาบางส่วนแต่ไม่พบอุปกรณ์ใดๆเพราะรณีได้ซ่อนเครื่องบันทึกเสียงหลักไว้ที่เอวของเธอ เห็นไหมคะไม่มีอะไรเลยตอนนี้ฉันไปได้หรือยังคะคุณตำรวจ แต่หัวหน้ากลุ่มเดินเข้ามาใกล้จ้องมองรณีอย่างคมกริบไปได้ แต่ฉันเตือนแกนะอย่าโผล่มาที่นี่อีก ถ้าฉันเห็นแกอีกครั้งแกตายแน่รณี ทำได้แค่พยักหน้าเธอหยิบกระสอบของเธอและเดินออกไปจากป้อมช้าๆก้าวของเธอหนักแน่นแม้ร่างกายจะสั่นเทาเมื่อถึงสุดถนน เธอหันกลับไปมองแวบหนึ่งและเห็นตำรวจร่างใหญ่คนเดิมหัวเราะพลางตบกระเป๋ากางเกงหนาๆที่เต็มไปด้วยเงินที่ได้จากการรีดไถหัวใจของเธอเดือดพล่าน แต่เธอรู้ว่าภารกิจยังไม่จบ กลางคืนที่ห้องเช่าเล็กๆในย่านรังสิตรณีนั่งอยู่หน้าแล็ปท็อปเก่าๆเธอเปิดเครื่องบันทึกเสียงและโอนข้อมูลวิดีโอของวันนั้นบนหน้าจอแสดงภาพตำรวจตบเธออย่างชัดเจนเงินที่รีดไถบนโต๊ะและบทสนทนาที่หยาบคายที่พวกเขากล่าวออกมาหลักฐานทั้งหมดครบถ้วนแล้วเธอเอนหลังพิงเก้าอี้มองเพดานพลางลูบแก้มที่ยังคงช้ำอยู่เธอพูดกับตัวเองในใจเงียบๆว่าพรุ่งนี้ถึงเวลาที่พวกเขาจะได้รู้ว่าพวกเขากำลังดูหมิ่นใครแต่ก่อนที่เธอจะส่งรายงานไปยังกองบัญชาการโทรศัพท์มือถือของเธอก็สั่นหมายเลขที่ไม่คุ้นเคยปรากฏบนหน้าจอใคร คะ เธอถามอย่างระมัดระวังเสียงทุ้มต่ำตอบกลับมาว่ารณีใช่ไหม คิดว่าพวกเราไม่รู้ว่าแกเป็นใครเหรอ รณีนิ่งเงียบเราจะได้เห็นกันพรุ่งนี้แกอย่าออกไปไหนจากบ้านสายถูกตัดไปหัวใจของรณีเต้นรัว เธอเหลือบมองหน้าต่างที่เปิดอยู่เล็กน้อยเสียงมอเตอร์ไซค์แล่นผ่านหน้าบ้านแต่ไม่รู้ทำไมถึงรู้สึกแตกต่างออกไปราวกับมีคนกำลังเฝ้าดูอยู่ เธอรีบปิดไฟทั้งหมดและเตรียมกระเป๋าใบเล็กที่บรรจุเอกสารโทรศัพท์มือถือและแฟลชไดรฟ์เธอรู้ว่าการปลอมตัวของเธอถูกเปิดโปงแล้วแต่เธอก็รู้ว่าเธอไม่สามารถถอยกลับได้ในตอนนี้ข้างนอกท้องฟ้าห้อยแขวนมืดมัวลมพัดพาเอาคราบน้ำมันเบนซินและฝุ่นถนนรณีสูดหายใจเข้าลึกๆสวมเสื้อแจ็คเก็ตเก่าๆของเธออีกครั้งถ้าพวกเขาจะเล่นสกปรกเธอกระซิบเบาๆฉันจะไม่ยอมอยู่เฉยๆและคืนนั้นคนเก็บของเก่าก็กลับลงถนนอีกครั้งแต่ครั้งนี้ไม่ใช่เพื่อคุ้ยหาขยะแต่เพื่อเผชิญหน้ากับศัตรูที่รู้แล้วว่าเธอเป็นใคร ไทยตอนที่2ร่องรอยที่ถูกจับได้ กลางคืนคืบคลานเข้าสู่รุ่งเช้าอย่างช้าๆฝนเริ่มโปรยลงมาหยดลงบนหลังคาห้องเช่าแคบๆและฝุ่นหนาของรณีไฟถนนข้างนอกดูสลัวลงบางครั้งมีฟ้าแลบในท้องฟ้าไกลๆภายในห้องรณีนั่งพิงผนังการหายใจของเธอแผ่วเบาแต่เป็นจังหวะบนตักของเธอมีปืนพกขนาดเล็กห่อด้วยผ้าขี้ริ้วเธอได้รับสัญญาณอันตรายนั่นหมายความว่าตัวตนของเธอเริ่มถูกเปิดโปงแล้ว ปกติเมื่อภารกิจประเภทนี้รั่วไหลมีเพียง2ทางเลือกคือรายงานไปยังกองบัญชาการหรือรีบออกจากพื้นที่ทันทีแต่รณีเลือกทางที่3คือทำภารกิจให้เสร็จสิ้นก่อนที่ทุกอย่างจะถูกทำลายจากกระเป๋าเสื้อแจ็คเก็ตเธอหยิบกระดาษชิ้นเล็กออกมา1แผ่นเป็นรหัสที่อยู่ลับสำหรับนัดพบกับเพื่อนร่วมทีมจากหน่วยข่าวกรองภาคสนาม เธอรู้ว่าไม่สามารถใช้โทรศัพท์มือถือได้อีกต่อไปเพราะมันง่ายเกินไปที่จะถูกติดตามดังนั้นก่อนรุ่งสางเธอเดินออกจากห้องเช่าโดยพกเพียงกระเป๋าใบเล็กและกระสอบเก่าที่ใช้ในการปลอมตัว ท้องฟ้าเริ่มเป็นสีขาวทางทิศตะวันออกเมื่อรณีมาถึงร้านกาแฟเก่าๆริมถนนใหญ่รังสิตนครนายกร้านกาแฟเงียบสงบมีเพียงชายวัยกลางคนกำลังจุดเตาแก๊สจากภายนอกไม่มีอะไรพิเศษแต่สำหรับรณีสถานที่แห่งนี้คือจุดนัดพบลับสวัสดีค่ะคุณลุงเธอทักทายพลางนั่งลงอรุณสวัสดิ์แม่หนูมาเหมือนเดิมนะพ่อค้าตอบพลางมองเธอแวบหนึ่งเป็นการส่งสัญญาณรณีพยักหน้าเบาๆไม่กี่นาทีต่อมาชายหนุ่มคนหนึ่งในชุดวินมอเตอร์ไซค์รับจ้างเดินเข้ามาในร้านเขานั่งลงที่เก้าอี้ตรงข้ามและถอดหมวกกันน็อกออกคุณรณีเขาพูดเบาๆรณีมองเขาอย่างระมัดระวังแล้วพยักหน้าคุณมาจากหน่วยข่าวกรองบางเขนใช่ไหมครับผมชื่ออารีฟเขาตอบอย่างรวดเร็วเราได้รับข้อความฉุกเฉินจากคุณเมื่อคืนแต่ช่องทางของเราถูกดักฟังคุณยังเก็บหลักฐานไว้ไหมรณีเปิดกระเป๋าใบเล็กและหยิบแฟลชไดรฟ์ออกมานี่คือทั้งหมดที่บันทึกไว้รวมถึงวิดีโอตอนที่ฉันถูกตบอารีสูดหายใจเข้าลึกๆเราสงสัยอยู่แล้วว่าด่านตรวจ นั้นดำเนินการโดยกลุ่มที่ใหญ่กว่ามีนายตำรวจระดับกลางเข้ามาเกี่ยวข้องคุณรู้ไหมว่าพวกเขาไม่ใช่แค่นอกรีตธรรมดารณีส่ายหน้าเบาๆแต่ฉันรู้สึกว่ามีคนปิดบังพวกเขาเมื่อคืนมีคนโทรมาขู่ฉันอาริฟมองออกไปนอกร้าน ตาของเขาหรี่ลงถ้าอย่างนั้นเราต้องรีบไปผมเตรียมรถไว้แล้วแต่เราต้องได้หลักฐานอีกชิ้นหนึ่งรณีขัดขึ้นพวกเขาจะตั้งด่านคืนนี้ที่ถนนพระราม2ฉันจะถ่ายวิดีโอสุดท้ายหลังจากนั้นเราค่อยนำทั้งหมดไปที่กองบัญชาการอาริฟดูลังเลคุณรู้ถึงความเสี่ยงดีใช่ไหม ถ้าเราหนีตอนนี้พวกเขาก็จะรีดไถ เงินจากชาวบ้านต่อไปฉันไม่อยากถอยจนกว่าจะเสร็จสุดท้ายอาริฟก็พยักหน้าเขารู้ว่าในสายตาของรณีหน้าที่ไม่ได้เกี่ยวกับยศหรือรางวัลแต่เกี่ยวกับมโนธรรม ใกล้ค่ำท้องฟ้าเหนือพระรามสองมืดสนิทไม่มีดาวถนนเงียบสงบมีเพียงรถบรรทุกบางคันที่วิ่งผ่านไปมาเต็นท์ด่านตรวจเริ่มตั้งขึ้นอีกครั้งที่ข้างถนนเหมือนเมื่อวานไม่ผิดเพี้ยนครั้งนี้จำนวนคนมากขึ้นมีรถลาดตระเวน2คันและชายในชุดพลเรือนหลายคนถือวิทยุสื่อสารรณีและอาริฟซ่อนตัวอยู่หลังพุ่มไม้ไม่ไกลจากจุดนั้นพวกเขาสวมชุดคนเก็บของเก่าและวินมอเตอร์ไซค์รับจ้างกลมกลืนไปกับเงามืดของกลางคืนดูคนที่นั่งอยู่บนเก้าอี้พับนั่นอาริฟกระซิบนั่นคือพันตำรวจโทวิรัตชื่อของเขาปรากฏในรายงานการรีดไถหลายฉบับแตก ลับหายไปจากสำนวนเสมอถ้าคุณสามารถบันทึกภาพตอนที่เขาควบคุมการรีดไถได้เราก็จะมีหลักฐานชิ้นใหญ่รณีมองไปยังเต็นท์ เห็นชายหนวดหนาคนหนึ่งกำลังหัวเราะพลางนับซองเงินดูเหมือนเขาจะเป็นคนสำคัญในเครือข่ายนี้ พวกเขารอจนกระทั่งการตั้งด่านดำเนินไปประมาณ30นาทีคนขับรถบรรทุกหลายคนหยุดจ่ายเงินจำนวนหนึ่งจากนั้นก็ได้รับอนุญาตให้ไปต่อรณีเปิดกล้องเล็กๆในกระสอบส่องจากช่องว่างระหว่างกิ่งไม้ทันใดนั้นมอเตอร์ไซคันหนึ่งก็หยุดอยู่หน้าเต็นท์คนขี่ดูโกรธจัดปฏิเสธที่จะจ่ายเงินผมมีใบอนุญาตเดินรถจากกรมการขนส่งนี่มันด่านอะไรกันแน่ตำรวจคนหนึ่งตวาดถ้าไม่อยากยุ่งยากก็จ่ายมาซะความตึงเครียดเพิ่มขึ้นรณีรู้ว่านี่คือโอกาสทองเธอค่อยๆออกมาจากพุ่มไม้แซงทำเป็นเดินผ่านพร้อมถือกระสอบกล้องยังคงเปิดอยู่ แต่เพียงไม่กี่ก้าวเจ้าหน้าที่คนหนึ่งก็จำเธอได้ตำรวจร่างใหญ่ที่ตบเธอเมื่อวานเฮ้ย นั่นมันผู้หญิงที่ปลอมตัวเขากรีดร้องรณีชะงักไปชั่วขณะ จากนั้นก็หันหลังวิ่งเข้าสู่ความมืดเสียงตะโกนและเสียงฝีเท้าดังตามมาอาริฟออกมาจากที่ซ่อนทันทีดึงเธอไปทางสวนรกร้างข้างถนนเร็ว ไปทางด้านหลังกระสุนเตือนดังขึ้นในอากาศชาวบ้านละแวกนั้นแตกตื่นวิ่งออกจากบ้านกระสุนนัดหนึ่งพลาดไปโดนถังน้ำมันเปล่าจนเกิดเสียงก้องพวกเขาวิ่งฝ่าดงต้นกล้วยหายใจหอบรณีหันไปมองข้างหลังเห็นแสงไฟฉายและรถลาดตระเวนที่เริ่มไล่ตามมา เราต้องแยกกันเธอตะโกนฉันถือหลักฐานอยู่นายดึงความสนใจไปบ้าไปแล้วเหรอ คุณจะไปคนเดียวที่ไหนเชื่อฉันเธอรีฟนี่คือหน้าที่ของฉันโดยไม่รอคำตอบรณีวิ่งฝ่าพุ่มไม้ไปยังสะพานเก่าที่ปลายหมู่บ้านฝนเริ่มตกหนักอีกครั้งคราวนี้กระหน่ำโคลนติดเสื้อผ้าของเธอ แต่เธอก็ยังคงวิ่งต่อไป อีกด้านหนึ่งพันตำรวจโทวิรัตยืนอยู่ใต้เต็นท์ใบหน้าแดงก่ำด้วยความโกรธจะเป็นมันให้ได้ อย่าปล่อยให้มันหนีไปได้ตำรวจร่างใหญ่สตาร์ทมอเตอร์ไซค์วิบากนำการไล่ล่ารับทราบผู้กองในขณะเดียวกันรณี ก็มาถึงสะพานเล็กๆที่ทอดยาวเหนือคลองแสนแสบที่ตื้นเขินเธอหายใจหนักมือสั่นขณะเปิดโทรศัพท์สำรองที่ซ่อนไว้ในรองเท้าเธอพิมพ์ข้อความสั้นๆไปยังกองบัญชาการรหัสอัลฟา5หลักฐานครบถ้วนอยู่ระหว่างการไล่ล่าพิกัด 13.7563 องศา N 100.5018 องศา E ส่งทีมาด่วนยังไม่ทันส่งเสียงเครื่องยนต์มอเตอร์ไซค์ก็ดังมาจากด้านหลัง ไฟหน้ารถสองดวงส่องทะลุหมอกฝนหยุดเดี๋ยวนี้เสียงดุดันก้องกังวานรณีซ่อนแฟลชไดรฟ์ ไว้ใต้แผ่นไม้สะพานระหว่างรอยแยกของไม้ผุพังเธอรู้ว่าแม้เธอจะถูกจับแต่ข้อมูลนั้นต้องไม่หายไปตำรวจร่างใหญ่ลงจากมอเตอร์ไซค์ชักปืนออกมาในที่สุดก็เจอแกจนได้นะสายลับปลอมตัวรณียืนตัวตรงไม่ก้มหน้าเหมือนคนเก็บของเก่าอีกต่อไปสายตาของเธอคมกริบและสงบพวกคุณคิดว่าจะหลอกลวงประชาชนได้ตลอดไปหรือเฮ้ย กล้าดีนี่ ผู้หญิงอย่างแกไม่เข้าใจเรื่องในสนามหรอกรณียิ้มเล็กน้อยฉันเข้าใจมากกว่าที่พวกคุณคิดและในขณะนั้นเอง เธอก็ชักปืนพกขนาดเล็กออกมาจากใต้แจ็คเก็ตทั้งสองฝ่ายมองหน้ากันอย่างเงียบงันฝนตกหนักขึ้นเรื่อยๆน้ำไหลลงจากขอบสะพานวางอาวุธลงตำรวจนายนั้นตวาดคุณเริ่มก่อนสิรณีตอบอย่างราบเรียบเสี้ยววินาทีที่ตึงเครียดผ่านไปจนกระทั่งเสียงไซเรนดังมาจากระยะไกลวิรัตหันไปมองด้วยความตื่นตระหนกใครนะรณียิ้มกองหนุนของฉันไงทันใดนั้นจากด้านหลังก็มีรถสีดำ3 คันที่ไม่มีเครื่องหมายตำรวจวิ่งเข้ามา ไฟหน้ารถสว่างจ้าและกลุ่มชายในชุดดำก็ลงมาอย่างรวดเร็วทหาร อย่าขยับหนึ่งในนั้นตะโกน สถานการณ์วุ่นวายทันทีตำรวจร่างใหญ่พยายามหลบหนีแต่อาริฟก็โผล่ออกมาจากอีกด้านพร้อมกุญแจมือพวกเขาต่อสู้กันบนพื้นโคลนน้ำฝนกระเซ็นไปทั่วรณีเล็งปืนไปที่วิรัตซึ่งพยายามวิ่งไปที่รถหยุดนะผู้กองแต่ชายคนนั้นกลับยิงสองนัดใส่รณีกระสุนนัดแรกพลาดนัดที่สองเข้าที่ไหล่ของเธอรณีล้มลงแต่ก่อนที่จะเสียการทรงตัวเธอเหนี่ยวไกปืนกระสุนนัดหนึ่งโดนยางรถของวิรัตพอดีรถคันนั้นพลิกคว่ำลงในคูน้ำและเจ้าหน้าที่ทบ.ก็เข้าล้อมทันทีเป้าหมายถูกควบคุมแล้วเสียงวิทยุดังขึ้นรณีนั่งอยู่บนพื้นเลือดไหลออกจากไหล่ของเธอแต่สีหน้าของเธอยังคงสงบอารีฟเข้ามาหาเธอบรรเทาอาการบาดเจ็บด้วยผ้าบ้าจริง คุณทำเรื่องใหญ่ทั่วเมืองเลยเนี่ยเขาพูดด้วยน้ำเสียงกึ่งโล่งใจรณียิ้มอ่อนแรงที่สำคัญคือประชาชนได้รับรู้ความจริง เธอชี้ไปที่แม่น้ำที่ซ่อนแฟลชไดรฟ์ไว้หลักฐานอยู่ใต้แผ่นไม้สะพานจัดการให้เรียบร้อยก่อนที่ฝนจะตกหนักกว่านี้รับทราบครับอาริฟตอบอย่างรวดเร็ว2 ชั่วโมงต่อมาข่าวก็ไปถึงกองบัญชาการทีมพิเศษเข้ามาและยึดหลักฐานทั้งหมดจากจุดตั้งด่านทั้งซองเงินบันทึกการรีดไถและเอกสารปลอมพันตำรวจโทวิรัตและลูกน้องถูกนำตัวออกไปในสภาพเปียกปอนใบหน้าซีดเซียวเพราะรู้ว่าไม่มีอะไรจะปกปิดได้อีกแล้วส่วนรณีถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลสนามของทหารในสระบุรีบาดแผลที่ไหล่ของเธอค่อนข้างสาหัสแต่ไม่ถึงแก่ชีวิตขณะที่เธอนอนอยู่บนเตียงฉุกเฉินเธอได้ยินเสียงผู้บังคับบัญชาที่ประตูทำได้ดีมากรณีถ้าไม่ใช่เพราะความกล้าหาญของเธอ พวกเขาไม่มีทางถูกเปิดโปงได้รณียิ้มเล็กน้อย ฉันแค่ทำในสิ่งที่ควรทำค่ะผู้การบางครั้งคนที่ดูอ่อนแอที่สุดกลับเป็นคนที่สามารถเปิดตาผู้คนได้มากที่สุดผู้บังคับบัญชาตบไหล่เธอเบาๆพักผ่อนเถอะที่เหลือให้พวกเราจัดการเองรณีมองท้องฟ้ายามค่ำคืนจากหน้าต่างโรงพยาบาลข้างนอกฝนหยุดแล้วไฟในเมืองส่องประกายระยิบระยับอยู่ไกลๆเธอจับสร้อยข้อมือสีดำเล็กๆที่ข้อมืออุปกรณ์ที่กลายเป็นพยานว่าเหตุการณ์เล็กๆสามารถเขย่าระบบคอร์รัปชันภายใต้เครื่องแบบได้อย่างไรในใจเธอรู้ว่าภารกิจนี้ไม่ใช่จุดสิ้นสุดของทุกสิ่งแต่คืนนั้นเป็นครั้งแรกหลังจากปลอมตัวอยู่บน ท้องถนนมาหลายสัปดาห์เธอก็สามารถหายใจโล่งออกได้ บางครั้งเธอกระซิบเบาๆความจริงก็ต้องมาจากมือที่สกปรกตราบใดที่เจตนาบริสุทธิ์และจากเบื้องหลังห้องโรงพยาบาลที่เงียบสงบนั้นคนเก็บของเก่าซึ่งแท้จริงคือสายลับก็เริ่มเป็นที่รู้จักไปทั่วประเทศไม่ใช่เพราะยศของเธอแต่เพราะความกล้าหาญของเธอในการต่อต้านความหยิ่งโสของเครื่องแบบ ไทยตอนที่3เมื่อความจริงถูกเปิดเผย3 วันหลังจากการจับกุมพันตำรวจโทวิรัตและลูกน้องบรรยากาศในกองบัญชาการทบ.ลพบุรีก็ดูสงบลงในห้องพยาบาลเรียบง่ายรณีนั่งพิงบนรถเข็นไหล่ของเธอยังพันผ้าพันแผลอยู่แต่ใบหน้าของเธอดูเข้มแข็งบาดแผลถูกยิงเริ่มแห้งแต่ความเจ็บปวดในหน้าอกซึ่งผสมผสานระหว่างความโล่งใจและความผิดหวังยังไม่หายไปทั้งหมดรายงานเบื้องต้นเข้ามาแล้วครับคุณรณีอาริสซึ่งตอนนี้เป็นผู้ประสานงานอย่างเป็นทางการระหว่างรณีและทีมสืบสวนกล่าวผลเป็นอย่างไรบ้างรณีถามเบาๆทีมเฉพาะกิจจากทบ.และกองบังคับการปราบปรามยึดเงินได้เกือบ 1.2 ล้านบาทจากการตั้งด่านผิดกฎหมายนั้นรวมถึงเอกสารบันทึกการรีไดใน 8 จุดพันตำรวจโทวิรัตและลูกน้องอีก 6 คนถูกควบคุมตัวอย่างเป็นทางการรณีพยักหน้าแสดงว่าหลักฐานของเราแข็งแกร่งพออาริฟยิ้มเล็กน้อยแข็งแกร่งเกินพอครับและที่น่าสนใจที่สุดคือสื่อหลายแห่งเริ่มนำเสนอข่าวนี้และวิดีโอตอนที่คุณถูกทำร้ายก็เป็นไวรัลแล้วด้วยรณีเงียบไปครู่หนึ่งไวรัลครับมีชาวบ้านที่ถ่ายคลิปไว้ได้ตอนที่คุณถูกตบพวกเขาไม่รู้ว่าคุณเป็นสายลับแต่คำบรรยายใต้ภาพระบุว่า ตำรวจกร่างตบคนเก็บของเก่าต่อหน้าสาธารณะวิดีโอนั้นมีคนดูหลายล้านครั้งแล้วรณีถอนหายใจยาวตลกสิ้นดีคนสนใจก็ต่อเมื่อมีกล้องบางครั้งมันก็เป็นแบบนั้นครับคุณรณีแต่ขอบคุณสิ่งนี้ทุกอย่างจึงเริ่มถูกเปิดเผย เย็นวันนั้นนายทหารระดับสูงยศพันเอกมาถึงห้องพยาบาลรูปร่างของเขาสง่างามน้ำเสียงทุ้มลึกรณีเราได้ยินรายงานทั้งหมดจากทีมแล้ว เธอทำงานได้เกินความคาดหมายแต่มีบางสิ่งที่ใหญ่กว่าอยู่เบื้องหลังเรื่องนี้รณีมองเขาอย่างประหลาดใจท่านหมายความว่าอย่างไรคะเราสงสัยว่าเครือข่ายของวิรัตไม่ได้ยืนอยู่โดดเดี่ยว มีทั้งพลเรือนและเจ้าหน้าที่คนอื่นที่ได้รับผลประโยชน์จากการรีดไถนี้เราต้องการให้เธอช่วยอีกครั้ง ในขั้นตอนการสืบสวนต่อยอดรณีสูดหายใจหนักร่างกายของเธอยังไม่ฟื้นตัวเต็มที่แต่ในตาของเธอ มองอย่างคมกริบถ้าท่านต้องการให้ฉันลงไปอีกครั้งฉันพร้อมค่ะแต่ฉันไม่ต้องการทำงานภายใต้เงามืด คราวนี้ทุกอย่างต้องเปิดเผยและเป็นทางการพันเอกพยักหน้าเธอจะได้ทำงานภายใต้หน่วยงานต่อต้านการทุจริตแบบผสมผสาน แต่ก่อนอื่นมีบางอย่างที่เธอควรรู้เขายื่นซองสีน้ำตาลให้ภายในนั้นมีภาพถ่ายจากการสืบสวนใหม่รวมถึงภาพใบหน้าหนึ่งที่ทำให้รณีตัวแข็งทื่อพลตำรวจโทสันติอดีตผู้กำกับการตำรวจที่เคยปิดรายงานการรีดไถที่คล้ายกันเมื่อ2 ปีที่แล้วเขาเป็นผู้บังคับบัญชาโดยตรงของวิรัตและดูเหมือนว่าเขายังมีคนของ เขาในสนามอยู่มากพันเอกกล่าวใจเย็นเราต้องการวิธีที่จะบีบให้เขาออกมาจากที่ซ่อนรณีจ้องมองภาพนั้นเป็นเวลานานในหัวของเธอความทรงจำเก่าๆหมุนวนเมื่อครั้งที่เธอยังเป็นสมาชิกใหม่เคยถูกปฏิเสธไม่ให้เข้าร่วมปฏิบัติการเพราะยังเด็กและเป็นผู้หญิงเกินไป ตอนนี้กลับเป็นเธอที่ต้องปิดเกมของพวกผู้ใหญ่ที่คอร์รัปชันเหล่านั้น ไม่กี่วันต่อมารณีออกจากโรงพยาบาลในสภาพที่ดีขึ้นมาก ผมของเธอถูกจัดทรงเรียบร้อยเครื่องแบบราชการกลับมาอยู่บนร่างกายเธออีกครั้งหน้าประตูค่ายทหารมีนักข่าวจำนวนหนึ่งรออยู่กล้องและไมโครโฟนพุ่งตรงมาหาเธอทันทีที่เธอปรากฏตัวคุณรณีจริงหรือเปล่าที่คุณคือคนเก็บของเก่าที่ถูกตำรวจทำร้ายในวิดีโอไวรัลนั้น คุณปลอมตัวมาตั้งใจใช่ไหม คุณมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับเจ้าหน้าที่นอกรีตที่ถูกจับรณีหยุดชั่วครู่โดยปกติในฐานะสายลับเธอจะไม่พูดต่อหน้าสาธารณะแต่ครั้งนี้แตกต่างออกไป เธอมองกล้องอย่างสงบฉันแค่ปฏิบัติหน้าที่สิ่งที่ฉันต่อสู้ไม่ใช่สถาบันแต่เป็นความอยุติธรรมที่อยู่เบื้องหลังเครื่องแบบฉันยังคงเชื่อว่ามีตำรวจที่ซื่อสัตย์อีกมากมายแต่เราไม่สามารถหลับตาเมื่อมีคนรีดไถประชาชนผู้ยากไร้ได้คำพูดเหล่านั้นแพร่กระจายไปทั่วสื่อแห่งชาติทันทีประชาชนชื่นชมความกล้าหาญของเธอแฮชแท็กคนเก็บของเก่าฮีโร่กลายเป็นเทรนด์ในโซเชียลมีเดียแต่เบื้องหลังแสงไฟของสาธารณภัยคุกคามใหม่เริ่มปรากฏขึ้น ในคืนนั้นในบ้านหรูหลังหนึ่งในย่านนทบุรีพลตำรวจโทสันตินั่งอยู่ในห้องนั่งเล่นพลางมองข่าวทางทีวีบนหน้าจอใบหน้าของรณีปรากฏขึ้นพร้อมข้อความว่าสายลับหญิงเปิดโปงด่านตรวจเถื่อนเขาถอนหายใจอย่างแรงแล้วปาแก้ลงพื้นผู้หญิงคนนี้ไปไกลเกินไปแล้วเขากล่าวพึมพำอย่างเย็นชาเธอคิดว่าวิดีโอเดียวจะสามารถล้มล้างระบบที่ฉันสร้างมานานหลายปีได้เหรอ ชายคนหนึ่งในชุดพลเรือนที่อยู่ข้างๆเขากล่าวเบาๆถ้าปล่อยไว้ เธออาจเปิดเผยทุกอย่างสันติมองอย่างคมกริบหาตัวเธอมา แต่อย่าใช้คนในเครื่องแบบเราจะเล่นแบบ เบียบเงียบเพื่อให้ประชาชนคิดว่าทุกอย่างจบลงแล้ว อีกด้านหนึ่งรณีเริ่มได้รับมอบหมายงานใหม่จากพันเอกเธอจะเป็นพยานสำคัญในการพิจารณาจริยธรรมและเป็นส่วนหนึ่งของการปฏิบัติการต่อเนื่องเพื่อเปิดโปงเครือข่ายในระดับสูง แต่ก่อนออกเดินทางอารีฟมาพร้อมข่าวร้ายคุณครับมีเรื่องแปลกๆเกิดขึ้นพยานชาวบ้าน2คนที่ช่วยให้ข้อมูลการบันทึกเกี่ยวกับด่านตรวจหายตัวไปตั้งแต่เมื่อวานนี้รณีลุกขึ้นทันทีหายไปได้ยังไงพวกเขาถูกพบเห็นครั้งสุดท้ายกับคนที่อ้างว่าเป็นตำรวจขอให้ยืนยันข้อมูลหลังจากนั้นก็ไม่มีใครติดต่อได้อีกเลยรณีมองออกไปนอกหน้าต่างเมฆยามเยะ น้อยลงมาอย่างหนักราวกับเป็นสัญญาณว่าพายุลูกใหม่กำลังจะมาถ้าพวกเขาเริ่มเล่นสกปรกอีกครั้งเธอกล่าวเบาๆแสดงว่าเราเข้าใกล้รังของมันมากแล้ว ในคืนถัดมารณีนั่งอยู่ในรถกับอารีฟและเจ้าหน้าที่ทีมสอดแนมอีก2คนพวกเขากำลังมุ่งหน้าไปยังโกดังเก่าในเขตอุตสาหกรรมสมุทรปราการซึ่งสงสัยว่าเป็นสถานที่เก็บเงินที่รีดไถมาและเป็นศูนย์ประสานงานของกลุ่มสันติถนนเงียบสงบมีเพียงเสียงจิ้งหรีดและเสียงเครื่องยนต์รถยนต์ทีม2เข้าประจำที่แล้วเสียงจากวิทยุดังขึ้นอย่าเพิ่งบุกจนกว่าฉันจะเข้าไปรณีตอบเราต้องการหลักฐานการทำธุรกรรมรถจอดห่างจากโกดังประมาณ100 เมตรปิดไฟพวกเขาลงจากรถอย่างเงียบๆจากระยะไกลเห็นรถบรรทุกขนาดใหญ่2คันขับเข้าไปในบริเวณนั้นมีคนติดอาวุธหลายคนคุ้มกันรณีแนบกล้องส่องทางไกลกลางคืนเข้าที่ตามี6คนอยู่ข้างนอก2คนอยู่บนหอคอยและ3คนอยู่ข้างในพวกเขากำลังย้ายกล่องใหญ่ๆอาริฟมองเธอดูเหมือนจะเป็นเงินนะครับคุณอาจจะใช่แต่เราต้องอดทนแต่ทันใดนั้นก็มีเสียงแปลกๆดังมาจากด้านหลังกิ่งไม้หักรณีหันไปอย่างรวดเร็วแต่ยังไม่ทันที่จะตอบสนองไฟสปอตไลท์ขนาดใหญ่ก็สว่างวาบส่องมาที่พวกเขาหยุด ยกมือขึ้นเสียงดุดันก้องกังวานพวกเขาถูกล้อมรณีรีบวิ่งไปทางขวาหลบอยู่หลังถังเหล็กขนาดใหญ่เสียงปืนดังขึ้นในอากาศอารีฟและเพื่อนร่วมทีมอีกสองคนยิงตอบโต้พร้อมกับถอยใครปล่อยตำแหน่งเราวะ อารีฟตะโกนท่ามกลางความโกลาหลรณีวิ่งซิกแซกไปยังด้านซ้ายของโกดังมองหาทางเข้าไป ในความคิดของเธอมีเพียงสิ่งเดียวที่สำคัญต้องได้หลักฐานไม่ว่าจะเสี่ยงแค่ไหน เธอแอบเข้าไปทางประตูข้างที่เปิดอยู่ภายในห้องสลัวๆเต็มไปด้วยกล่องและซองเงินที่ปลายห้องชายคนหนึ่งในชุดสูทสีดำยืนอยู่สันติเองนี่คือต้นเหตุของความวุ่นวายตลอดหลายสัปดาห์ที่ผ่านมาสินะเขากล่าวอย่างเยาะเย้ยฉันนึกว่าเป็นแค่คนเก็บของเก่าที่อยากรู้อยากเห็นซะอีกรณีจ่อปืนไปที่เขาเกมของคุณจบแล้วค่ะท่านผู้กำกับสันติยิ้มเย็นชาเธอคิดว่าทุกคนจะเชื่อเรื่องของเธอเหรอ วิดีโอสามารถลบได้พยานสามารถหายตัวไปได้เธอเป็นแค่คนเดียวที่ต่อต้านระบบนะแต่เป็นคนเดียวที่ไม่กลัวที่จะสกปรกเพื่อทำความสะอาดสิ่งที่เน่าเฟะสันติยกปืนของเขาน่าเสียดายที่ความกล้าหาญของเธอจะต้องจบลงในคืนนี้ ทันใดนั้นเสียงไซเรนก็ดังมาจากนอกโกดังทีมเฉพาะกิจจากทบ.และกองบังคับการปราบปรามมาถึงเร็วกว่าที่วางแผนไว้สันติหันไปมองด้วยความตกใจรณีเตะโต๊ะทันทีทำให้ปืนของสันติตกพวกเขาต่อสู้กันบนพื้นผลักกันท่ามกลางกองกล่องรณีได้รับบาดเจ็บที่มือเล็กน้อยแต่เธอก็สามารถจับมือของสันติและกดใบหน้าของเขาลงกับพื้นคุณถูกจับในข้อหาทุจริตรีดไถและใช้อำนาจในทางที่ผิดเธอตะโกนเสียงดัง ไม่กี่วินาทีต่อมาเจ้าหน้าที่ทบ.ก็เข้ามาควบคุมตัวคนติดอาวุธทั้งหมดโกดังถูกยึดครองอย่างสมบูรณ์สันติถูกใส่กุญแจมือและนำตัวออกไปใบหน้าของเขาเปียกไปด้วยเหงื่อและฝุ่น รุ่งสางที่ลานโกดังซึ่งตอนนี้ถูกล้อมรอบด้วยรถลาดตระเวนรณียืนนิ่งอยู่ใต้สายฝนที่โปรยปรายพันเอกเดินเข้ามาหาทำได้ยอดเยี่ยมมาก เธอเพิ่งจะปิดเครือข่ายการรีดไถที่ใหญ่ที่สุดในพื้นที่นี้รณีมองไปที่โกดังซึ่งตอนนี้เต็มไปด้วยเจ้าหน้าที่นิติเวชยังมีอีกมากที่ต้องสะสางค่าท่านแต่อย่างน้อยคืนนี้ประชาชนผู้ยากไร้ก็สามารถใช้ถนนสายนั้นได้โดยไม่ต้องกลัวอีกต่อไปพันเอกยิ้มเล็กน้อยเธอทำให้คนจำนวนมากตระหนักว่าความซื่อสัตย์ไม่ได้ขึ้นอยู่กับยศบางครั้งคนที่ดูอ่อนแอที่สุดกลับเป็นคนที่แข็งแกร่งที่สุดรณี มองไกลออกไปยังถนนใหญ่ที่เริ่มคึกคักไปด้วยยานพาหนะยามเช้าหัวใจของเธอผสมปนเปกันทั้งโล่งใจแต่ก็ตระหนักว่าการต่อสู้กับความไม่ยุติธรรมยังไม่จบสิ้นเธอหันไปมองอารีฟที่ยืนอยู่ไม่ไกลส่งสัญญาณเบาๆพวกเขายิ้มให้กัน ท้องฟ้าเริ่มสว่างทางทิศตะวันออกฝนหยุดตกจากระยะไกลแสงอาทิตย์แรกทะลุเมฆส่องสว่างถนนที่เมื่อคืนเป็นสนามรบภายใต้เครื่องแบบทบ.ของเธอรณีสวมสร้อยข้อมือสีดำเล็กๆที่ข้อมืออีกครั้งสัญลักษณ์ของภารกิจที่ครั้งหนึ่งเคยเริ่มต้นด้วยเสื้อผ้าเก่าๆและกระสอบเก็บของเก่าตอนนี้เธอรู้ว่าภารกิจนั้นไม่ใช่แค่การปลอมตัวแต่เป็นการเดินทางเพื่อพิสูจน์ว่าความกล้าหาญของผู้หญิงคนหนึ่งสามารถเขย่าระบบที่คอร์รัปชันได้และเมื่อพระอาทิตย์ขึ้นช้าๆชื่อของรณีก็กลายเป็นสัญลักษณ์ใหม่ในสายตาของสาธารณชนไม่ใช่แค่คนเก็บของเก่าที่เป็นไวรัลแต่เป็นทหารที่ต่อสู้กับความหยิ่งโสเพื่อความยุติธรรมของประชาชนผู้ยากไร้ ไทยตอนที่3ต่อเส้าการเผชิญหน้าที่สำนึกผิด บรรยากาศยามค่ำคืนในลานสถานีตำรวจนครบาลมีนบุรีเต็มไปด้วยความตึงเครียดไฟสปอตไลท์สะท้อนบนแอ่งน้ำฝนยามเย็นสร้างเงาที่สั่นไหวบนใบหน้าของเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ยืนเรียงแถวอย่างเงียบๆพวกเขาก้มหน้าลงขณะที่ข้างหน้าพวกเขายืนพลตำรวจตรีอาทิตย์ผู้บังคับการตำรวจนครบาลด้วยสีหน้าที่เคร่งขรึมแต่เยือกเย็นนี่ไม่ใช่เรื่องที่พวกคุณถูกผู้หญิงที่ปลอมตัวหลอกได้เสียงของเขาทุ้มและชัดเจนก้องกังวานในอากาศที่เริ่มเย็นลงนี่คือเรื่องที่พวกคุณทำให้เครื่องแบบของพวกคุณเองต้องเสื่อมเสียต่อหน้าประชาชนตำรวจบางคนระวมถึงดาบตำรวจสุรชัยซึ่งเป็นคนแรกที่ทำร้ายรณีดูสั่นเทาความอับอายและความกลัวปะปนกันเขารู้ว่าไม่มีเหตุผลใดๆที่จะสามารถแก้ตัวกับการกระทำของเขาได้ทุกอย่างถูกบันทึกไว้ด้วยกล้องของชาวบ้านและตอนนี้เป็นไวรัลในโซเชียลมีเดียมีผู้ชมหลายล้านคนในขณะเดียวกันรณียืนอยู่ข้างสนามยังคงสวมเสื้อแจ็คเก็ตเก่าๆของเธอซึ่งกลายเป็นสัญลักษณ์ไปแล้วอย่างไรก็ตามครั้งนี้เธอไม่ได้ดูเหมือนคนเก็บของเก่าอีกต่อไปใบหน้าของเธอสะอาดผมมัดเรียบร้อยและมีบัตรประจำตัวราชการให้อยู่ที่หน้าอกสายลับกองบัญชาการกองทัพไทยพลตำรวจตรีอาทิตย์มองไปที่รณีแล้วส่งสัญญาณให้เธอก้าวไปข้างหน้ารณีก้าวไปข้างหน้าน้ำเสียงของเธอสงบแต่เฉียบคมท่านผู้บังคับการคะฉันไม่ได้มาเพื่อทำให้ใครต้องอับอายเธอกล่าวฉันแค่ปฏิบัติหน้าที่ในการค้นหาว่าใครอยู่เบื้องหลังการตา ห้องด่านผิดกฎหมายที่รีดไถประชาชนผู้ยากไร้มาโดยตลอดทุกสายตาจับจ้องไปที่เธอ เธอพูดต่อฉันเห็นด้วยตาตัวเองว่าคนเก็บของเก่าแม่ค้าเล็กๆและวินมอเตอร์ไซค์ถูกจับเพียงเพราะไม่มีเงินจ่ายค่าปรับฉันอยู่กับพวกเขานอนใต้สะพานกินเศษอาหารจากตลาด ฉันอยากรู้ว่ามนุษย์สามารถลืมมโนธรรมของตนเองได้มากแค่ไหนเพื่อแลกกับเงินบรรยากาศเงียบสงัดมีเพียงเสียงจิ้งหรีดแว่วเบาๆดาบตำรวจสุรชัย ในที่สุดก็เงยหน้าขึ้นดวงตาของเขาแดงก่ำผมพลั้งไปครับคุณรณีผมคิดว่าคุณแค่รณีตัดบทเขาอย่างนุ่มนวลแต่หนักแน่นมันไม่ใช่เรื่องว่าฉันเป็นใครแต่ถ้าเป็นคนเก็บของเก่าจริงๆที่คุณทำร้ายในคืนนั้นคุณจะรู้สึกเสียใจไหม คำพูดเหล่านั้นกระทบอย่างรุนแรงเจ้าหน้าที่ตำรวจคนอื่นๆเริ่มก้มหน้าลงลึกกว่าเดิม เช้าวันรุ่งขึ้นข่าวการเปิดโปงด่านตรวจเถื่อนแพร่สะพัดไปอย่างกว้างขวาง สื่อแห่งชาติเน้นย้ำว่าสายลับหญิงคนหนึ่งสามารถเปิดโปงเครือข่ายเจ้าหน้าที่นอกรีตที่รีดไถประชาชนรอบมีนบุรีได้อย่างไรนายตำรวจระดับกลางหลายคนถูกสอบสวนและป้อมด่านตรวจผิดกฎหมายที่มักปรากฏในเวลากลางคืนถูกรื้อถอนจนหมดอย่างไรก็ตามสำหรับรณีทั้งหมดนี้ยังไม่เพียงพอ เธอได้กลับไปยังที่อยู่ของคนเก็บของเก่าในเขตชานเมืองตลาดมีนบุรีซึ่งเป็นที่ที่เธอเคยนอนปลอมตัวเด็กๆที่เคยเรียกเธอว่าป้ารณีคนเก็บของเก่าวิ่งเข้ามาหาเธอกอดเธอด้วย เสียงหัวเราะที่ไร้เดียงสาหญิงชราคนหนึ่งป้าอุสาที่เคยแบ่งข้าวห่อให้เธอบ่อยๆมองเธอด้วยความตื้นตันใจที่แท้หนูเป็นคนใหญ่คนโตนี่เองรณี แต่หนูก็ยังกลับมาที่นี่รณียิ้มเล็กน้อยฉันไม่ใช่คนใหญ่คนโตหรอกค่ะป้าฉันแค่อยากจะบอกว่ายังมีคนที่ใส่ใจอยู่เธอมองไปยังท้องฟ้าที่เป็นสีส้มเสียงอาซานสำหรับการละหมาดมักริบเริ่มดังมาจากที่ไกลๆในใจเธอรู้ว่าหน้าที่ของเธอยังไม่จบสิ้นประเทศต้องการคนที่มีความกล้าหาญที่จะลงมาสู่ระดับล่างเห็นด้วยตาตัวเองว่าชีวิตของประชาชนผู้ยากไร้เป็นอย่างไร ไม่กี่วันต่อมาดาบตำรวจสุรชัยก็มาถึงสถานที่นั้นอย่างเงียบๆเขาถือกระสอบสองใบที่เต็มไปด้วยเสื้อผ้าและอาหารใบหน้าของเขาดูเหนื่อยล้าแต่สงบขึ้นรณีมองเขาแวบหนึ่งไม่ได้พูดอะไรสุรชัยวางกระสอบไว้หน้าคนเก็บของเก่าแล้วกล่าวเบาๆผมรู้ว่าสิ่งนี้ไม่สามารถชดเชยความผิดของผมได้ แต่ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปผมสัญญาว่าผมจะช่วยพวกเขาไม่ใช่ทำร้ายพวกเขาอีกต่อไปรณีเพียงพยักหน้าแล้วตบไหล่เขาถ้าคุณต้องการเปลี่ยนแปลงนั่นก็เพียงพอแล้วเครื่องแบบไม่ได้มีไว้เพื่อความสง่างามแต่มีไว้เพื่อปกป้องสุรชัยก้มหน ห้าลงลึกดวงตาของเขาคลอไปด้วยน้ำตาขอบคุณครับคุณรณี ไม่กี่สัปดาห์ต่อมาคดีก็ปิดลงด้วยการตัดสินให้เจ้าหน้าที่ตำรวจนอกรีด5นายมีความผิดฐานรีดไถชื่อของรณีไม่ได้ถูกกล่าวถึงในข่าวตามระเบียบการปฏิบัติงานของสายลับอย่างไรก็ตามในหมู่ชนชั้นล่างของมีนบุรีเรื่องราวของหญิงเก็บของเก่าที่โค่นล้มด่านตรวจเถื่อนได้กลายเป็นเรื่องเล่าที่แพร่กระจายจากร้านกาแฟไปสู่ร้านข้าวแกงและคืนนั้นที่ชานตลาดที่เคยสกปรกเด็กๆกลุ่มหนึ่งนั่งอยู่ใต้ไฟถนนเล่าเรื่องราวอย่างกระตือรือร้นเขาบอกว่าเธอไม่ใช่แค่สายลับแต่เป็นนางฟ้าเด็กคนหนึ่งพูดด้วยดวงตาที่เปล่งประกาย ในขณะเดียวกันในระยะไกลรณีเดินช้าๆไปยังรถสีดำที่ไม่มีป้ายทะเบียนซึ่งจอดรอเธออยู่เธอมองไปรอบๆเป็นครั้งสุดท้ายในคืนนั้นแล้วยิ้มเล็กน้อยภารกิจสำเร็จเธอกล่าวเบาๆรถขับเคลื่อนไปอย่างช้าๆมุ่งหน้าสู่ถนนสายหลักทิ้งไว้เบื้องหลังเงาของผู้หญิงที่ครั้งหนึ่งเคยถูกมองว่าเป็นคนเก็บของเก่าแต่แท้จริงแล้วคือผู้พิทักษ์ที่เฝ้าดูแลศักดิ์ศรีของประชาชนผู้ยากไร้และท่ามกลางทุกสิ่งที่เกิดขึ้นมีข้อความเดียวที่ยังคงอยู่แน่ในใจของคนจำนวนมากอย่าตัดสินใครจากรูปลักษณ์ภายนอกเพราะบางครั้งคนที่ดูอ่อนแอที่สุดก็ และเป็นคนที่กล้าหาญที่สุดในการปกป้องความจริง